มันม่วงบัวลอยมะพร้าวอ่อน แปลงร่างขนมไทยให้นอกกรอบ จับมันม่วงญี่ปุ่นมาทำขนมไทย หอมกลิ่นกะทิ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน ทำง่าย ปั้นสนุก เพิ่มความฟินให้กับชีวิต วิธีในการทำเม็ดบัวลอย ผสมด้วยแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน มันม่วง น้ำร้อน นวดจนเนียนแล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้ จากนั้นต้มน้ำเปล่าพอเดือด นำเม็ดแป้งบัวลอยลงต้ม รอจนสุกลอยขึ้นมา ก็ตักขึ้นไปแช่ในน้ำเย็น พอให้คลายความร้อน ขั้นตอนในการทำกะทิ เทกะทิลงใส่หม้อ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตั้งไฟพอร้อน คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไป เกลือ รอจนส่วนผสมเดือด แล้วจึงใส่เม็ดบัวลอยลงไป และก็ใส่เนื้อมะพร้าว คนให้เข้ากัน รอให้เดือดเล็กน้อยก็ยกลงแล้วก็ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ บัวลอยมันม่วงญี่ปุ่น เมนูขนมไทยที่ใส่ไอเดียด้วยการเอามันญี่ปุ่นไปผสมกับแป้ง จนกลายเป็นเม็ดบัวลอยสีม่วง ดูหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีเพิ่มใส่ไข่หวานลงไปอีกสักฟอง รับรองว่าของหวานชามนี้อร่อยไม่รู้ลืมจริงๆจ้า ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ